ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง SNOWMAN TV และก็อยู่กันในเกม Call of Duty Mobile และเนื่องจากมีคนไปคอมเมนต์ใน YouTube ของผมว่า ขอดูของแต่งปืนหน่อยนะ ซึ่งผมก็จะจัดให้ว่าของแต่งปืนของผมที่ผมเล่นอยู่ประจำคืออะไรบ้าง เรามาดูกันเลย สำหรับของแต่งปืนของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะฮะ
เค ฝีมือกูปล่อยออกมือเราอะ
และคลิปต่อไปนี้เป็นคลิปอัดคลิปเล่นๆกับเพื่อนนะครับผมดูสนุกๆนะ
แต่ว่า skin ทองมัน bug นะเว้ยมันจะเป็นเสียงชิวๆค่อยๆเบาๆดอก
เออปืนอะไรอีแกะกูไม่ได้ดูกูมาได้ตั้งปุ่มเมื่อกี้
ก็ เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ ดิ
ฝีมือมึงจะได้ครึ่งอะไรกูฝีมือมึงจะได้ครึ่งกูตี
ใครขึ้นหนีกูอีกแล้วนะ เฮ้ยจบแล้วไม่ตายพ่อมึงไม่ตายเฮ้ยกลางกลางตัวน่ะกูว่าลูคัสกูมันเล่นงานกูอีกเลยไอ้เฮียแม่งยิงเรียกว่าเรียกว่ายิงยิงหลังเขาไม่ตายนะวะข้างบนโดดไปนู่นเหรอมาละแมนขึ้นมาละไม่ปะนะขึ้นมาละเอ้าเฮ้ยจะบอกเฮ้ยลูกครับมึงเป็นพิษกูอีกเลยไอ้เฮีย
โอ้ย นั่นดิ
หลังหลังหลัง
ซ้ายมือ เอ้ยนั่นดิข้างหลังข้างหลังเลยปืนกลมันยิงไม่หยุดเลยวะ
ข้างหน้าอีก เฮ้ยมันเอาปืนนี่เม่นมาว่ะ
ไม่มันปืนมันแต่งนะ
เออเนาะแม่งโลตัสทำพิษกู
Enemy in sight. Target's in sight.
มาแล้วนะ
หายได้ได้ตัวเดียว
ดีตัวมึงได้คิวกูยังไม่ทันฆ่าใครได้เลยเนี่ย
Enemy in sight.
Targets in sight. Enemy contact.
อู้เอาอีกแล้วเฮ้ย
เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ดไงวันวันเซเว่นอ่ะ โอ้โห
เอ เค วันวันเซเว่น
นี่ <laughs> ภาษาอังกฤษหมาว่าเริ่มมาแล้ว
อีเลเว่นเซเว่น
Enemy in sight.
ถ้าระเบิดแบบบอมมากี่กูจะเอาอย่างวะไอ้เหี้ยโอ้ย
Enemy contact. Contact with enemy. Target down.
แม่งซองเกินไปชิบหายแต่งเพิ่มระยะมาเป็นร้อยเลยนะวะเต็มเต็มไอ้เบน
Enemy contact.
ตาย
Enemy contact.
ตาย
In sight. Enemy contact. Enemy contact.
มันมันมาข้างหลังแล้วเอา
Enemy
อุ้ยจะมาป้อง
เออตายยังเกลียด
มาดิศูนย์ศูนย์คิวก็ก็เฟียวได้อะเพื่อนแบกอะ
สองคิวก็เพียวได้อะสวยแล้วกูได้ระเบิด
Target's in sight. Enemy contact. Target down. Enemy contact.
แมนอยู่ไหนแมนแมนอยู่ไหนมันอยู่ไหน โอ้ ชิวๆนะจ๊ะตัวเดียวนะจ๊ะ เออมืดนะจ๊ะ ศูนย์คิวก็เฟียวได้ แม่งคิวกูบักหรือเปล่าวะเฮ้ย เกมมันแกล้งกูหรือเปล่า
ไม่ได้บัก เน็ตมึงกระตุกหรือเปล่าเลยเห็นเป็นศูนย์
มา ตาท่ายแบบขอแบบห้าตัวเลยมา ดุย
โอ้ยเกือบตาย
เอาโอ้ยคิวกูบักแท้ๆกูดูทรงละ กูตายอีกแล้ว
อ้าว
เอาวะจังหวะนี้แหละ ชดพิกตาฟาดตายยังไงก็ตายนี่ไม่เห็น
ยื้อ
เยอะ
ยื้อ
ทุเรศ
ยื้อที่นี่ยื้อ ยื้อ หวย ไม่แรงใจเลยว่ามึงนี่ เปิดไมค์ดิลองเปิดไมค์คุยดิเมื่อกี้
เอาเฮ้ยกูนึกว่ามีคนเข้าอีโรไม่มี ไอ้บ้าเอ้ย
Enemy in sight. Target's in sight. Enemy in sight. Target's in sight. Target's in sight. Contact with enemy. Target's in sight. Target's in sight. Contact with enemy. Enemy contact.
แพ้ <laughs> เฮ้ยเอาวะตัวแบก เอาวะ
แค่เยอะ
นี่ นี่แล้วตัวแบกแล้วตัวแบกชิวๆไอ้นี่บอกชิวๆบอกแม่ไปกินเขาดอกถ้ากูไม่ชนะ
คงไม่ได้กินข้าว
ชนะแม่ตาสุดท้ายก็ได้ เอ้ยเฮียมึงวิ่งโง่ชิบหาย
โอ้ยควาย
แต่เราก็ว่าเขาไม่ได้เพราะว่าสกอร์เขาก็สวยกว่าเรานะ